สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยว เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแอวน้ำตกโป่งน้ำดังนะครับ เป็นที่แอว ต่ำบ้านนะครับ หนทางก็ <laughs> เปลี่ยนใหม่นะครับใครที่เคยมาแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนไปแหมเวอร์ชันเลยนะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงของที่นี่กัน จากแต่ก่อนที่เป็นแหมแบบ ตอนนี้ก็เป็นแหมแบบ เพราะว่า เกิดน้ำป่าไหลหลากนะครับ คือเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปมาก เปลี่ยนไปมากขนาดครับ จากแต่ก่อนที่ผมเคยมาแอล มันเป็น คนละแบบไปเลย แต่ก่อนตรงตัดนี่จะเป็นน้ำ เป็นแอ่งเต็มนี่เลยนะครับ แต่ตอนนี้ไหลลงไปหมดแล้ว แต่ก่อนนี่ยังมีเต็มนี่เลย ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน เวอร์ชันใหม่เลย เหมือนที่แอลใหม่เลย ตอนนี้นะครับ แต่ก่อนคือที่ผมอยู่เนี่ย ที่ผมยืนนี่จะเป็นน้ำหมดเลย ผมยังแต่ก่อนผมกระโดดน้ำที่นี่นะครับ คือโดดจากตังบนพุ่นลงมาตังล่าง แต่ตอนนี้ ไปหมดแล้ว เป็นแฮมเวอร์ชันเลยครับ แต่ก่อนคนจะมาเล่นน้ำกันที่นี่นะขนาดครับ ตรงจันตันนี่นะครับ คนจะมาหน้าขนาดว่าตังบนนี่ก็จะมานั่ง นั่งปิกนิกกันก็ นั่ง พักผ่อนกันนะครับ จะเป็นที่เล่นน้ำเลยครับแต่ก่อน เดี๋ยวเราไปเดินดูจันตังบนต่อนะครับ ว่ามัน จะเป็นจะได ตอนนี้เราเดินมาได้สักกำแล้วนะครับ คือห้องน้ำ <laughs> แล้วเลย จากแต่ก่อนนี้ห้องน้ำนี่ดีนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ คือเป็นทางใหม่เลย เป็นมันแหลวมาเลยอะน้ำถ้าจะตั้งแหงขนาดครับ แล้วทางเดิน หนทางเตี้ยวก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนไป กู้อย่างเลยเหมือนเป็นที่ใหม่เลยครับ ตอนนี้นี่แหลวหมดเลย มันอาจจะหันไปชัดนะครับ เพราะ มีต้นไม้บัง นี่นะครับ เหมือนที่ใหม่เลยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนไปเลยนะครับ แต่เราเดินดูเรื่อยๆกันครับ ตอนนี้ปลาแฮมตี้แล้วนะครับ แต่ก่อนจะเป็นอุโมงค์ปลาลิ้นจี่นะครับ ที่เตียวลงไป แล้วก็ตอนนี้ เปลี่ยนไปเห็นแบบเลย แล้วก็ จำไม่ได้เลยครับ เปลี่ยนไปแบบ คนละอย่างกับแต่ก่อน นักเลยครับ แต่ก่อนจะเป็นน้ำไหลลงมาหน้าขนาดครับ ตอนนี้นี่ เหลือไม่ยะ เป็นดินแล้วก็หินนะครับ ใครอยากมาเตียวแอลมาพักผ่อน ผมว่าเหมาะเลยครับ มาได้เลย เป็นธรรมชาติหมดเลยนะครับ แต่มื้อนี้ ส่วนหนทางเตียว มาไม่ยากนะครับ มันก็ เตียวป่านะ มันก็ตึงเป็นเนี้ย เดี๋ยว เราไปดูจุดต่อไปเลยครับ จากความทรงจำที่เคยมา ว่ามันจะเปลี่ยนไปนั่งมอกใดนะครับ ไป ตอนนี้ผมเตียวมาป้าเห็นจุดแล้วนะครับ โอ้ คนละเรื่องเลยครับ คือ แต่ก่อนมันจะเป็นที่เล่นน้ำนะครับ มันจะเป็นแอ่ง เป็นจานเป็นจานไปนะครับ แต่ ตอนนี้นี่มันมีแอ่งเลยครับ ส่วนใครที่มาเกิดมาก็ หนทางมันจะประมาณนี้นะครับ ผมว่าหนทางกว้างเลยแต่ก่อนนะ แต่ก็ มันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ ทางเตียวทางขึ้นเปลี่ยนก็อย่างครับ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปถึงบนสุดนะครับ นี่ต้นไม้โกนนะครับ โอ้ดูหากนะ ต้นใหญ่ขนาดครับ ไป ไปลุยกันต่อ ตอนนี้นะครับเป็นทางเตียว แต่ไม้มันหนักขนาด เดี๋ยวผมจะพามาดูทางข้างนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ธรรมชาติของแท้ เดี๋ยวผมจะแพนให้ดู บรรยากาศตอนนี้นะครับ ว่ามันงามมากใดนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นที่ที่ถ้าไขมานะ ผมใคร่ให้แวะดูนะครับว่า ในกล้องมันอาจจะมางามนะครับ แต่ถ้ามาหันตัวแต้คือแบบ หันที่แต้ครับ มันจะ โคตรงาม ใครที่ชอบแนวผจญภัย <laughs> ผมว่ามาได้บ่ผิดหวังครับม่วน อยู่กับธรรมชาติ เวลาเตียวก็ ต้องระวังหน่อยนะครับ เป็นป่าหมดเลยนะครับผมตั้งเตียว ไปครับเตียว ลุยต่อ ตอนนี้ผมก็ได้ปะหนทางเตียวเก่าแล้วนะครับ แต่มัน บอกเลยว่าอุก อุกขนาด <laughs> บอกว่ามันจะเตียวไปได้ถึงไหนนะครับ เป็นป่าไปหมดเลยนะครับ ทางเดิน เดินมาตามทางเรื่อยๆเลยนะครับ นี่คือหนทางเตียวเก่าที่แต่ก่อนผมเคยเตียวนะ แต่มันก็บ่อุกขนาดนี้นะ นี่นะครับ ที่ผมบอกคือมันจะมีน้ำตั้งล่าง ที่เราเตียวตะกี้แล้วก็ ตอนนี้เป็นหนทางเตียวที่ตังบนที่ผมบอกตะกี้นะครับ ตอนนี้มันเปลี่ยนไปนักขนาด แต่เราจะไปให้ถึงสุดตังบนสุดให้ได้ครับ นี่นะครับเราเตียวมาถึงตังบนสุดละแต่ ทางที่ผมเตียวมามันไปมาได้ สีท่าจะต้องเตียวลงไปแล้วก็ไปทางเก่าคือทางล่างพุ่นนะครับ เตียวมาตามน้ำดีกว่า บรรยากาศมันเปลี่ยนไปแบบ โคตรเปลี่ยนเลยครับ ลาด ตอนนี้เรากำลังเตียวปิกไปทางน้ำดีกว่า เพราะว่าหนทางเก่าที่มาเนี่ย มันไปไม่ได้เลยนะครับ คือมันได้แต่มันต้องแบบโดดหน้าผามันอันตรายครับ มันไปยาก เดี๋ยวเตียวตัวน้ำไปดีกว่าครับ ใครมานะครับ เตียวตัวน้ำนะครับไม่ต้องเตียวไปทางอื่นนะ เตียวตัวน้ำไปนี่เลยนะครับ เตียวไปเรื่อยๆเลย ไปเราเตียวลุยกันต่อนะครับหนทางขึ้นก็จะเป็น หินหน่อยนะครับ ก็คือ ค่อยๆเตียวไปนะครับไม่ต้องฝั่ง เอาเอาความปลอดภัยว่านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็เตียวมาจะสุดแล้วนะครับ คือ เหงื่อแตก เหนื่อยแต่คุ้มครับ โคตรงาม โอ้ยใครมานะครับหนทางเตียวระวังด้วยนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามันใกล้ถึงหรือยัง พอแสงต้นนี้ได้ครับ คือแสงสว่างแห่ง ที่สุดท้าย คือน่าจะมาได้ตึกตัดเนี่ยครับ ถ้าไปก็ต้องน่าจะต้องปีนหน้าผาครับ มาเดี๋ยวผมลองหาวิธีขึ้นไปกำนะครับ ตอนนี้เราก็มาเกือบจะสุดแล้วนะครับ คือเหลือค่า <laughs> เหลือการขึ้นไปตังบนท่าน ก็คือ ต้นเนี่ยถ้าขายกันมานะครับ ต้นเนี่ย มันจะมีป้ายตังข้างต้นนี่นะครับ คือป้ายจะอยู่แต่มือเนี้ย ถ้าผมซ่อนหูปป้ายผมจะเอาหูปให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นจะได้นะ แล้วก็ ต้นเนี่ยมันจะเป็นน้ำตก แล้วต้นนี้เป็นน้ำโคตรนักเลยครับ ต้นเนี่ยเป็นน้ำตกลงมา แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่เป็นเป็นแบบเลย จากที่น้ำ น้ำป่าไหลครับ แบบแห้งขนาดเลยเปลี่ยนเป็นที่ใหม่เลย เดี๋ยวเราจะพยายามขึ้นไปให้มันสุด พูดเลยนะครับ เดี๋ยวลองเตียวไปดู ตอนนี้ มาใกล้ถึงบนสุดแล้วครับแถมน้อยเดียว หนตังเตียวนี่ก็คือค่อนข้างจะลำบาก อาจจะมีเสียงน้ำตกหน่อยนะครับคือมันอยู่ใกล้ขนาด นี่นะครับ คือมันโคตรใกล้เลย แต่หมายความว่าผมจะไปได้ก่อน น่าจะต้องข้ามไปฝั่งปูนครับ เพราะฝั่งนี้มัน ตอนนี้มันจะเป็นเหวลงไป เดี๋ยวลองหาทางไปดูนะ นี่นะครับคือตังบน สภาพก็จะ ใครที่มานะครับเตรียมตัวเปียน้ำได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเตียวลงไปตั้งล่างก็คือที่นี่นะครับ ก็ต้องเตียวลัดน้ำไปละตอนนี้เกือบ ผมก็เปียะแล้วครับ รวมถึงเตียวก็เปียะ บรรยากาศดีครับเย็น ไม่ร้อน ผมขอแนะนำแหมย่างนะครับก็คือ การเตียวเนี่ยระมัดระวังนะครับมันจะมีขี้ไคลนะครับ ตะไคร่นั่นแหละขี้ไคลนะครับคือแบบเนี้ยมันจะมื่นครับ มันจะมื่นขนาดเลยแล้วก็เพื่อระวังตอนเตียวนะครับคือกลัวอุบัติเหตุกันคือต้องระวังกันหน่อยครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับ ไปเดี๋ยวเราเตียวลงไปเก็บบรรยากาศนะครับประกอบถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆนะครับ ตั้งบนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคือใครจะมานั่งชิลมาผจญภัย ผมว่า ประสบการณ์ได้ประสบการณ์ก็คือ ใครมาการมาแต่ละครั้งของแต่ละคนจะเหมือนกันนะครับคือน้ำจะตกน้ำจะมีนักจะมีน้อยแล้วก็แสงจะเป็นจะได้ก็คือแต่ละคนที่มาจะได้ประสบการณ์ไปเหมือนกันครับคือแต่ รับรองเลยนะครับว่างามโคตรงามครับ แต่ต้องเตรียมมาถึงตังบนนะของดีมีตังบนนะครับ มาให้สุดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเตรียมลงไปตังล่างกันนะครับ ใครที่มานะครับและอยากถ่ายรูปนะครับคือ ตั้งนี้นะครับก่อนถึงที่ป้ายที่ผมบอกนะครับแต่มันไม่มีป้ายนะคือตั้งนี้นะครับมันจะมีหินต่างๆนะครับแล้วก็มี น้ำสองข้างนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามันจะได้รูปประมาณไหนนะครับ ไป นี่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเตียวลงมานะครับ ได้ หน่อยหนึ่ง คือหนทางเตียวลงมา ก็เหมือนหนทางขึ้นนั่นแหละ ตอนนี้ ผมมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำนะครับคือแต่ก่อนมันเป็นอ่างเก็บน้ำนะ แล้วแบบจะโดดเล่นน้ำกันที่นี่มีห่วงยางลอยเล่นกันนะครับแต่ ตอนนี้กลายเป็นที่อี้แล้วนะครับ คือเป็นน้ำตันนี้ไหลไปแล้วก็ ตัดปูนจะเป็นป่าหมดแล้วนะครับเป็นป่าหญ้า เป็นแบบใหม่เลยครับ หนทางน้ำก็ แต่งามเหลือเก่า เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับว่ามันกลายเป็นจะได้ไปดูบรรยากาศกัน ยามเย็นชิวๆ ตอนนี้ผมก็ปิ๊กมาบ้านแล้วนะครับคือลืมถ่ายตอนปิดนะครับ ก็คือถ้าใครอยากมานะครับ เซิร์ชไปใน Google นะครับว่าน้ำตกโป่งน้ำดังนะครับประมาณนั้นเลยอยู่ที่บ้านแม่สูนน้อยนะครับตำบลแม่สูนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่นั่นแหละ นะครับบ้านแม่สูแม่สูนน้อยนะครับ น้ำตกโป่งน้ำดังนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับคือใครอยากมามาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ตัวนะครับกดแชร์ให้ตัวนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่างต่อนะครับผมจะพาไปที่ไหนไปอย่างนะครับฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย